เกมทายคำที่เขียนถูกต้องจำนวน สามสิบ ข้อ มีระดับคะแนนให้ทดสอบความสามารถ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง
คำว่าเค้กข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ สอง
คำว่าแครอทข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ สาม
คำว่าโฆษณาข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ สี่
คำว่ากฎจราจรข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ห้า
คำว่ากราฟข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ หก
คำว่าก๋วยเตี๋ยวข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ เจ็ด
คำว่ามัคคุเทศก์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ แปด
คำว่ากะโหลกข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ เก้า
คำว่าคันข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อสิบ
คำว่าคอนเสิร์ตข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อสิบเอ็ด
คำว่าคำสาปข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ สิบสอง คำว่าคีย์บอร์ดข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อสิบสาม
คำว่าจักรยานยนต์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อสิบสี่
คำว่าชลธารข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ สิบห้า คำว่าเอ็กซเรย์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อสิบหก
คำว่าอนุญาตข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อสิบเจ็ด
คำว่าทิวทัศน์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อสิบแปด
คำว่าเทศกาลข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ สิบเก้า คำว่านาฏศิลป์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบ
คำว่าสแตมป์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบเอ็ด
คำว่าบุฟเฟ่ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง คำว่าคณิตศาสตร์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบสาม
คำว่าโบสถ์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบสี่
คำว่าปริศนาข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ ยี่สิบห้า คำว่าเปอร์เซ็นต์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบหก
คำว่าภัยพิบัติข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบเจ็ด
คำว่ารสชาติข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ
ข้อ ยี่สิบแปด
คำว่าวิญญาณข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า คำว่าลายเซ็นข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อขอไข่ค่ะ
ข้อ สามสิบ
คำว่าสายสิญจน์ข้อใดถูกต้อง เฉลยข้อกอไก่ค่ะ